สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับช่องไทยสุรินทร์สัญจรนะครับผม วันนี้ไทยสุรินทร์สัญจรพาเพื่อนๆมาดูตลาดนัด ที่หนองวัวซอนะครับปกติที่นี่จะมาลงทุกๆวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เรามาลงตรงจุดนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าครับ แต่รถปลามาจอด standby แล้วครับ เนื่องจากวันนี้เจอ ฝนครับผม ไม่รู้ว่าเป็นฝนจากพายุหรือว่าฝนอะไรครับ แต่ว่าฝนตกหนักพอสมควรเพิ่งจะหยุดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ดูสภาพแม่ค้าแต่ละคนก็ ครับ ยังไม่มีใคร เริ่มขายครับ เพราะว่ากำลังหลบฝนอยู่ <laughs> โอ้โห แป๊บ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 เนี่ยน้ำไหลจกๆเลยครับ ดูน้ำตอนนี้เป็นทางน้ำเลยตรงนี้ ครับ แต่ละคนก็ standby แล้วครับ นี่
เป็นยังดอกฝนตก
standby เฮ้ยจะได้ครับขายดีป่ะครับ ได้ขายที่ยังเนี่ย
ได้เงิน100 บาท
ป้าได้ตั้งมา100 บาทแล้วครับ <laughs> ขนาดฝนตกนี่
100 บาทแล้ว
ถ้าฝนไม่ตกจะขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อน เป็นยังไงบ้าง
เออลงไปลงไปไป
<laughs> นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดนัด ชุมชนนะครับ ก็คือว่าจะมี ชาวบ้านในตำบลนี้นะครับ ซึ่งเอาของ ที่ทำปลูกเองนะครับ ปลูกเองจากสวนจากไร่มาจำหน่ายกันเยอะแยะเลยครับ พวกพืชผักสวนครัวทั้งหลายเลย รวมทั้งอาหารการกินต่างๆ ก็มีแม่ค้าจากต่างถิ่นจากต่างอำเภอก็มา ขายด้วยครับ ของสดของทะเล มีเยอะแยะเลยครับตรงนี้มีครบทุกอย่าง
มาเลยจ้า
โดยเฉพาะ
ลูกฟักทองลูกโตๆเลยจ้าสวยงามมากเลยฟักทอง
ปลาคือโตแทนนี่ขายยัง
ลูกละ50 บาทค่ะ
ลูกละ10 ลูกเดียว50เลย
ค่ะ
ลูก1 กิโลครับ
ลูกหนึ่งมันก็หลายโลอยู่
บ่ปลา
จ้า
อัน
4 โลกว่าอยู่
ปลูกเองบ่ครับ
จ้าอันนี้ก็ปลูกเองพริกมะนาวพริกหยวกขาวน้อยย่านาง
ปลาปลูก น้ำยานางก็คั้นเองอีก
จ้าผลิตเองเลยค่ะปลูกเองหมดเลยปลอดสารพิษ
ปาติโท ทำส่งที่ไหนไหมครับ หรือว่าขายตลาดอย่างเดียวตลาด
ไม่ค่ะไม่ได้ส่งค่ะมาวางขายกับเพื่อนๆ อันนี้เบลเลอร์เลย10
มา
20 บาทน้ำก็มาแล้วฝน <laughs> จากเองหมดเลยค่ะ
พริกปลูกเองอีก โอ้ทุกอย่างทำเองหมดบ้านวันหนึ่งวันหนึ่งนี่แต่ว่าไม่ต้องลงทุน
จ้า
ไม่ต้องจ่ายตลาด
ลงแรงลงแรง
ลงแต่แรงอย่างเดียว
จ้าลงแรง
เอาแต่กำไรล้วนๆ
จ้าเวลาไปมาขายดี
บ้าน <laughs> ครับโอเคครับขายดีแน่ๆครับเดี๋ยวสักหน่อยฝนหยุดลูกค้าก็จะหลั่งมา
เออ
เดี๋ยวเขาดูตลาดก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้า
นี่ครับ แต่ละคนก็หลบฝน กันก่อน โอ้ช่องอันนี้เป็นไทยเป็นช่องจากไทยสุรินทร์สัญจรนะครับ <laughs> อันนี้เป็นหมูสด กับเตรียม standby ไว้หลบฝนกันอยู่ครับตรงนี้ โอ้ เยอะแยะมากมายครับ มะพร้าวเรียกว่ามะพร้าวอะไรครับเนี่ย มะพร้าวถอดเสื้อโอ้โห กระเทาะออกมาแล้วเหลือแต่ตัวมะพร้าวครับผม นี่ ผักต่างๆปกติเวลานี้ก็จะลูกค้าจะหลั่งมาแล้วแต่ละคนก็ ขายกันคึกคักทีเดียวแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังว่าครับต้อง ชะงัก ชั่วคราวเพราะว่าฝน ยังตกไม่หยุดนะครับยังตกไม่หยุด แต่ละคนก็เลยยังไม่กางเต็มที่ ยังไม่กางเต็มที่ นี่ ชีพพ่อค้าแม่ค้าครับก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านศิลปินหมอลำ ก็เสี่ยงกับฝนแม่ค้าก็ต้อง เจอฝนก็ต้องจอดเหมือนกัน จอดชะงักเลย โหน้ำนองแล้วครับตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ไฟครับ ไฟนี่อันตรายเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าฝนตกเองก็ สายไฟนี่ต้อง safety ไว้ก่อนเพราะว่ามีโอกาสดูดได้ มาดูร้านนี้ครับเขาขายอะไรเอาร้านนี้ขายอะไรครับร้านนี้
ขายปลาเผาค่ะ
เหรอขายยังไงครับตัวละ
เป็นชุดค่ะ
เป็นชุด
ตัวเล็ก 120
หนึ่ง 120
ตัวใหญ่150ค่ะ
แล้วใหญ่ต่างกันยังไงครับเนี่ยมันต่างกันกี่โลครับเนี่ย
ก็ประมาณ4-5 ขีดค่ะ
150นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างมีอะไรให้ลูกค้าบ้างเนี่ย
มีผัก3อย่างค่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม2อย่าง มีขนมัจีนด้วย
ผ กสามอย่าง มีผักสามอย่างมีน้ำจิ้มสามอย่างมีขนมจีน
ใช่ค่ะ
โอ้ผักสามอย่างมีอะไรบ้างครับ
มีต้นหอม มีผักชี
<laughs>
แล้วก็สลัดค่ะ
ปกติขายวันละกี่ร้อยตัวครับที่นี่
โอ้ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง
เหรอ
80 90
ที่90อันนี้ขั้นต่ำใช่ไหม <laughs> โอเคแล้วปกติจะต้องมาที่นี่ตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ถึงตลาดก็บ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมงบ่ายโมงวันนี้ มัน
ฝนตก
โอ้โหแต่ว่าขายไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับว่าเจอฝนแล้ว
ไป 3ตัวแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากขนาดร้านอื่นนี่ก็ยังไม่มีใครได้ขายเลยร้านนี้ ลูกค้ามารอคิวตั้งแต่ยังตั้งร้านไม่เสร็จ ขายไปเรียบร้อยแล้วฝั่งโน้นก็แผนกเผา ครับเดี๋ยวดูเจ้าอื่นก่อนครับเป็นยังไงบ้าง แต่ละคน โอ้นี่ครับ ลูกค้าทุกคนต้อง standby เตรียมพร้อมไว้ก่อนครับถ้าฝนหยุดปั๊บลูกค้ามาก็พร้อมที่จะให้บริการทันที นี่ ดูส้มตำเจ้านี้ก็ตำไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับขนาดว่าฝนตกก็เนี่ย ยังไม่ลงมั้งครับ <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามาเอาไม่ทันนะเนี่ย นี่ มันเป็นอย่างนี้ครับโอ้ยอันตรายเหมือนกันนะนี่ ที่นี่คือน้ำมันขังกับทางเดินอย่างนี้ก็ ต้องรอให้ฝนหยุดแล้วก็น้ำมันคงจะไหลออกไปหมดนะครับหลังจากนั้นคงจะเดินได้ตามปกติ เดี๋ยวผมไปถ้าเดินไปตามนี้มัน ค่อนข้างจะน้ำเยอะเดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางพาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ก่อน เนี่ย เอาพ่อค้านี่จะตั้งนี่จะเก็บเนี่ย
ตั้งครับจะตั้ง
โอ้โห ขายอะไรครับนี่จะขายอะไร
ใช่ไหมครับ
สายไหม
ครับ
สายไหมครับอันนี้ถามมาสายไหมใช่ไหม <laughs> เป็นการมาขายสายไหมครับแล้ว ใกล้จะพร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยมาถ่ายของเราถ่ายกล้อง
ทำหรือยังกับข้าวน่ะ
กับข้าวเหรอ
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เอ้ากับข้าวเกือบแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงจากรถเลย <laughs> โอ้ แล้วนี่จะเปิดร้านเมื่อไหร่ครับเนี่ย ยังไม่พร้อมเหรอ
ยังไม่พร้อมเลย
เอาเร็วๆนะเดี๋ยวลูกค้าจะหลังมาแล้ว ครับตรงนี้บุฟเฟ่จะลงหรือจะเก็บครับเนี่ย
ลง
เอาลงเหมือนเดิมโอ้โหใจเอาเหมือนกันครับขนาดว่าฝนตกดิ ยังไงก็ลูกค้าก็จะต้องหลังมาอีกแล้วครับตอนนี้
คนนี้ก็เจอมาแล้ว
<laughs> หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วใช่ไหมวันนั้นแค่นี้จิบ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  ครับโอ้โหแต่ละคนครับสู้ไม่ถอยครับพ่อค้าตลาดนัด ครับอีกสักหน่อยก็หลังจากตั้งร้านเสร็จฝนหยุดลูกค้าก็จะหลั่งแตกบึ้มบึ้มมา
อันนี้เจ้าของขายไปเก็บตังค์ด้วย
จะเอาทันหรือเปล่า <laughs> ครับบางท่านก็อาจจะกลับก็มีครับนู่นนู่นฝั่งนู้น คิดว่าจะ หยุดหรือเปล่าฝน ก็เก็บกลับก็มี แต่ ที่อยู่แต่มารอดูท่าทีของฝนก็รอก่อนครับ นั่นเสียงฟ้า ถ้าว่าตกอย่างเดียวครับถ้าตกอย่างเดียวไม่มีลมก็ไม่มีปัญหาครับพ่อค้าแม่ค้าจะ ปักหลักก็จะขายเหมือนเดิม แล้วลูกค้าก็จะมาหาซื้อเหมือนเดิมครับของกินของใช้เนี่ย แต่ว่าปัญหาคือถ้าตกแล้วลมนี่ครับ ที่จะต้องถอยเลยส่วนมากถ้าเจอลมนี่ เอาไม่อยู่แล้วมันทุลักทุเล มันต้อง ตะครุบหน้าตะครุบหลังนี่จะค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าตก อย่างนี้ตกอากาศนิ่งๆอย่างนี้ก็ สักหน่อยก็จะพากัน ตั้งร้านขายตามปกติ นี่ครับพ่อค้าตลาดนัดแม่ค้าตลาดแต่ละคน ไม่มีใครถอยสักคน นะครับพร้อมยังครับ
ว่าถอนได้จังไดมาตั้งกวงตั้งไกล
<laughs> ถอยไปได้ถอยไปได้มาตั้งไกลมาสั่น โอเค เดี๋ยว ร้านกับข้าวก็จะ ไปเตรียมลงของต่อเหมือนกันครับ ไปลงของแต่เพราะว่าฝนเริ่มซาแล้วครับมันถือว่ามันตกบางๆรินๆฟ้าก็เริ่มใสครับมองเห็นเมฆมองเห็น แสงครับอีกสักหน่อยน่าจะหยุด แล้วก็เดี๋ยวกลับไปตั้งร้าน เพื่อเตรียม จำหน่ายกับข้าว ต่อครับผม ไปที่อยู่ละแวกนี้นะครับอยู่โซนอุดรหนอง ฝั่งอำเภอหนองวัวซอก็แวะมาใช้บริการได้นะครับกับร้านกับข้าว ของไทยสุรินทร์สัญจรครับวันนี้ ขายที่บ้านโนนหวายครับ อำเภอหนองวัวซอครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหลังจากที่ เราตั้งร้านเสร็จแล้วก็ จะอัปเดตความคืบหน้าว่า คนมาซื้อเยอะไหมวันนี้ ครับเนี่ยคือ ร้านของไทยสุรินทร์สัญจรครับ ยังไม่ได้ลงครับเพราะว่า ฝนยังตกอยู่เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วก็เดี๋ยวจะลงของต่อครับ ขอบคุณที่แวะมารับชมขอบคุณครับผม